โอ้พี่น้อง บางร้านเป็นผลครับพูดพูด โอ้ ผมหัวแต่ใส่บางร้านติด บางร้านมีอันเดียว อ้าว หอยมีโตครับ หอยมีโต พอใช้ได้ครับแต่แต้มครับ หนึ่งแต้มเป็น สวัสดีครับพี่น้อง หากินถิ่นเสิงสางครับ อ่าผม มีความไอ้สงสัยครับว่า ไอ้ดักปลาไหลน่ะ มันมีเหยื่อหลายชนิดหลายอย่าง ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับ เหยื่อคือไอ้ นี่ครับหัวอาหารปลาดุก หัวอาหารปลาดุกครับ ผมซื้อหัวอาหารปลาดุกมา ผมสิมาผสมกับไข่ครับไข่ไก่ที่แรกผมว่าจะเอาไข่เป็ดแล้วมันหาไข่เป็ดบ่ได้ หาไข่เป็ดบ่ได้ผมสงสัยว่าเอ๊ะ เขาดักไอ้ดักไอ้หอยเชอรี่เขาผสมไข่เป็ดไข่ไก่ มันเปียงผมสิลองหัวอาหารปลาดุกมันก็มักมันมีกลิ่นนะครับ หัวอาหารปลาดุกมันมีกลิ่นมันน่าจะ เหมาะนะครับน่าจะเหมาะกับการ ดักปลาไหลเลยสิลองเบิ่ง แต่กะการพลาดครับผมเตียวหอยเชอรี่น้ำแล้วผมสิดักคู่เลยครับลองเบิ่ง ลองปะทะกันเบิ่งว่าตัวใดปลาไหลสิเข้าระหว่างหอยเชอรี่ กับหัวอาหารปลาดุกผสมไข่ไก่ครับลองเบิ่งครับ มาครับมาเบิ่ง วิธีผสมผมจะผสมไอ้หัวอาหารปลาดุกกับไข่ไก่ก่อนนะครับโอเคครับ มาลองกันครับ
พี่เขาไปต้นขีดแต่พี่บอกต้นนี้
นี่ครับหัวอาหาร สิลองเบิ่ง เอาหัวอาหารเทเลยครับ พอประมาณ อันนี้เสียไว้ให้ปลาดุกครับเลี้ยงปลาดุกไว้ ไข่ไก่ครับ ลองเบิ่งครับ ใส่ไปเลยใส่ทั้งเปลือกครับ ใส่ไปเลยครับทั้งเปลือก ทดสอบครับเป็นยังไง นี่ครับ
นี่
เราก็สิลองหมักไว้ ลองหมักเอาไว้ครับหมักไว้ก่อนให้มันเปื่อยจะได้ปั้นเป็นก้อนแล้วค่อยเอาไปใส่กะ ตุ่มปลาไหลครับ ก็จะไปดักมื้อนี้แหละครับแล้วสภาพฟ้าฝนจะเป็นยังไงเนี่ย ขยำขยำ นี่ครับ
หอมแท้
สมไข่ไก่ครับ ใจหนึ่งผมอยากลองไข่อย่างเดียวครับใส่ไปเป็นหน่วยเลย มันแพงโหดหน่วยละห้าบาทลงทุนโหด ลักษณะที่ได้ประมาณนี้ครับผสมไข่ไก่แล้ว โอเคครับ
ไปกินมัน
เดี๋ยว ไปเบื้องตอนใส่น้ำกันตอนนี้ให้มันแตกตัวก่อนครับ โอเคครับ
ปิดกล้อง
ครับพี่น้อง มาหอดหมายแล้วหมายเป็นปลาครับ เป็นไอ้คลองขางเหมืองที่ผมเคยมาใส่ตอนนั้นใส่ทั้งพูดแหละมันหกหกอ่ะถางปลาใส่ได้ปลาไหลตัวเดียวครับตอนนั้น ได้ใส่น้อยเดียวครับวันนี้เลยสิมาลองมองนี้ก็มีครับนี่เป็นคลองน้ำเพื่อน ที่ลองใส่อย่างนี้แหละไปนั้นไปเรื่อยน้ำคลองเนี่ยใส่ มันแต่ปลากล้วยข้างหลังคุณนะครับมา ใส่ไปหอดคุณแล้วไปครับไปชมกันที่เป็นยังไง ที่ได้บ่ได้ถ้ารุ่นกันครับ นี่นะครับ ผมจะใส่คู่กัน หลังหนึ่งจะเป็นหอยเชอรี่หลังหนึ่งสิเป็นเอ่อหัวหานปลาดุกผสมไข่ครับที่ใส่คู่กันเลยแต่ว่าหันหน้าออกคนละฝั่ง จะได้รู้กันเลยครับว่า อันใดมันเด็ด ลองมั้งครับ อันนี้หอยเชอรี่นะครับ อันนี้มีใบใหม่เป็นหัวอาหารปลาดุกครับ หันออกคนละฝั่งทีเลยใส่คู่กันเลยครับ จะได้รู้กันไปเลยครับ ว่าผม สิคิดผิดหรือคิดถูก ได้ว่าได้ ขอให้แค่ได้ร้องครับ งาแบบเดียวกันเบิด งาแบบเดียวกันทั้งคู่ครับ ตกไว้ จักน้อย กันคนเห็น แต่ก็คือที่ว่า มีไผมานั่นหรอกครับ มีไผมา เข้ามาหรอกครับแถวนี้เป็นตะยานครับ น่ากลัว มีแต่ผมนี่ละพี่บ้าอยู่ผู้เดียว ครับ ไปไม้ต่อไป มาครับจุดต่อไป หกเนี่ย ปวดหัวนะครับสิ่งที่ผมมี ไม่เคยร้องมาแถวนี้จักเทีย ไม่เคยร้องหม่องนี้จักเทียครับผมว่าไม่เคยมาเคยมาครับแต่ไม่เคยร้อง หม่องของใหม่โอ้ เสียงครับแต่เนาะ เป็นดินทราย เป็นดินทรายครับ โล่งๆเลยครับ อยู่บนนอกดินทรายเท่าไหร่ อยู่อยู่หรอกพอปูแม่ยาหายอยู่ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานมาหาอยู่หากินนะครับ นี่ครับสองอัน หันออกอย่างสี่เลย ทดสอบกันไปเลยครับ พิสูจน์กันไปเลย อันใดมันติด คือ อันใดมันติดเจ๋ง ว่าอันไหนกันหนึ่งแล้วครับ มืดแน่นะครับอยู่ในภูมิใหม่ ขยอกครับ ขยอกครับ กินออกครับ กะ เลย เดี๋ยวล่ะ หยาแถวนี้ก็ มีแต่คมๆ ออกไปในจักน้อย บังตาครับ โอเคครับ ครับพี่น้องเช้าแล้ว บรรยากาศตอนเช้าครับ อากาศตอนเช้า กับ หมายดักปลาไหลครับดักไว้เมื่อวานที่ว่า เฮาสิเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจั่งใดที่เฮาดักไว้ สองหลังนี่ เป็นจั่งใดเนาะ นี่ครับ คู่แรกครับ อืมคู่แรกครับคู่แรก เป็นจั่งใดเนาะ อ่าเบิ่งหอยก่อนครับ มีโตบ่อ้าวหอยมีโตครับหนึ่งแต้ม หอยมีโตหนึ่งครับ หนึ่งแต้มเด้อ ให้มาเบิ่งไอ้หัวอาหารปลาดุกครับ เป็นไงน้อหัวอาหารปลาดุก โอ้โหแมงแก็บเต่าเต็มเลยครับ <laughs> หัวอาหารปลาดุกแมง ตับเต่าเต็มเลยเด้อครับ ไปครับไปเบิ่งคู่สอง มาครับคู่ต่อไป มีโตไหม ลงให้ไปแต่มีโตบ่น้อ มาลุ้นกันครับ อ้าวน้องนี่ <laughs> เงียบมิดอีหลีครับ สองหลังนี่เงียบมิดเลยครับ สองหลังต่อไปครับ เป็นยังไงเนาะสองหลังนี่ สองหลังนี่ก็โอ้โห สองหลังนี่เขาบ่ถือครับ หัวหานปลาดุกมีแต่ปูเขาเต็มเลยครับ มาครับมาอีกคู่หนึ่ง ฟ้าไปสองคู่ละ คู่นี้มันให้บ่น้อ คู่นี้ก็บ่หมานครับ บ่หมานอีกแล้ว คู่ต่อไปครับ เป็นยังไงน้อเนาะ ใส่ไปลึกเลยครับ เกือบจม อ้าว หอยมีโตครับ หอยมีโต พอใช้ได้ครับแต่ หัวหารปลาดุกเหี่ยวคือเก่าครับ มี ปู ไปครับไปชมอีกหลังต่อไปครับ ครับสองหลัง สองหลังสุดท้ายครับ สองหลังจู่สองหลังสุดท้าย อ้าวมามาเนาะ อ้าวหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มเป็น หอยเชอรี่ครับ โอเคครับหอยเชอรี่ทำงานครับ สำหรับอาหารปลาดุกอะดักได้หอยครับ ครับพี่น้อง บังลันครับ ใส่ไว้เอ้าคือเป็นทรงนี้ เอ้า โอ้ บิดป้อเข่าบ่เนาะ โอ้ พี่น้อง บังลันเป็นผลครับพูดพูด โอ้ ผมหัวแต่ใส่บังลันติด บังลันมีอันเดียวครับผมใส่มาผมมีอันเดียวผมเอามาใส่เบิ่งโอเคครับเดี๋ยวไปชมมันครับ ผมว่าบังลันคือตะแคงตะแคง หนึ่งตัวครับพี่น้อง
หนึ่งตัวหนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับ เทใส่ก่อน
แกเร็ว
อ่ะแกะเลยลูก
ฮะ
ดึงออกเลย
สอง
สองครับ
เดียว
สองครับเทลงไปจับง่ายๆครับ
มีปูนะ มาช่วยแล้ว พี่เจเร็ว ต่อไปว่าให้หนู
สาม สามตัวครับ เอา
สามตัว
เอาท่อ พี วี ซี มา
ฮะ
เอาท่อมา
พ่อเอาเนี่ยเหรอ
เออ
นี่เหรอพ่อ
ใช่
ผมไปหา
นี่ท่อพี
เอาไว้พี่ด้วย
วี ซี บังลันครับพี่น้อง
อ่ะพี่เพลงมามาเลือกเอาเอง มีปูด้วย
โอ้ ปลาไหลใหญ่ครับท่อ ท่อ พี วี ซี ปลาไหลใหญ่ครับ
โอ้
สรุปสี่ตัวนะครับ เน้นๆครับ นี่ติดบังลันครับ
เอาอะไรกันไป
นี่ติดบังลันครับ อันนี้ติด จู่ครับ ที่จู่สามบังลันหนึ่งครับ
เนี่ยพี่เพลง ปูปูปู
โอเคครับ
ปูปู
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หากินถิ่นเสิงสางครับ